ขอบคุณค่ะท่านอาจารย์พงษ์พันธ์ สำหรับการนำเสนอข้อมูลค่ะ
ครับ ก็ ขออนุญาตนำเสนอคร่าวๆประมาณนี้ครับ
โอเคเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็ขอบคุณอาจารย์ ผ่านหลักสูตรนะครับ ต่อไปเราก็จะเริ่มสัมภาษณ์เลยแหละครับใช่ไหมครับตามสกิจ
อาจารย์ต้องกล่าว วัตถุประสงค์
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับที่ได้โอกาสให้คณะกรรมการนะฮะซึ่งมีผมนะครับอาจารย์ชัยวัฒน์นะครับแล้วก็ อาจารย์ เทวรัตน์นะครับแล้วก็อาจารย์ชินิดานะครับแล้วก็อาจารย์สราวุฒิเลขานะครับที่ได้มีโอกาสมา เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมว่ามองว่าเพื่อให้การศึกษาของเราเนี่ยนะพัฒนาไปในทางที่รัฐบาลหรือประเทศต่างๆนะครับว่าเป็นสิ่งที่ดีครับแล้วก็นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เรามามหาลัย ที่เป็นเอกชนนะครับก็ เราก็เข้าใจนะแต่ละบริบทก็อาจจะต่างกับมหาลัยราชการนะครับนั่นก็ เราก็คิดว่าเราจะได้ไปเรียนรู้ด้วยกันนะครับก็ขอบคุณมากครับ
โอเคถ้าถ้าอย่างนั้นเริ่มการสัมภาษณ์เลยนะคะ จะได้ถามผู้บริหารนะคะทีนี้ท่านคณบดีเดี๋ยวเราต้องมีธุระต่อใช่ไหมคะเนี่ย หรือเปล่าที่เอ๊ะหรือว่าแค่เฉพาะอาจารย์ธนิดาที่ว่าต้องไปผูกข้อไม้ข้อมือนักศึกษา
อ๋ออ๋อแค่แค่คุณธีนิดาค่ะ
อ๋อ นี่ค่ะ นึกว่าแค่นึกว่านึกว่าเป็นของวิศวะไม่ใช่ใช่ไหมคะ
เป็นเป็นรวมหรือเปล่าวันนี้มันเป็นรวมนะครับ
เป็นรวมค่ะแต่เมื่อกี้ได้ขออนุญาตอาจารย์ไว้ค่ะแต่ว่าเออยังไม่ใช่ตอนนี้ค่ะอีกสักแป๊บหนึ่งค่ะมีเวลาอยู่ค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวขอคำถามแรกเลยกันนะครับในชาตินี้ก็เห็นวิสัยทัศน์ของ ของของมหาวิทยาลัยนะครับเห็นบอกว่าเป็น เอ่อ เป็นของคณะของคณะบอกว่าเป็นแหล่งวิชาการและขุมทรัพย์ปัญญาของชุมชนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับแล้วก็ของ มหาลัยก็จะบอกว่าเป็นมหาลัยเป็นชั้นนำของภูมิภาคในการสร้างโอกาสสู่อนาคต ด้วยความสามารถที่เป็นเลิศและความรับผิดชอบต่อสังคม
ครับ ครับผม
ในแง่ของ วิสัยทัศน์ของคณะเนี่ยเรา เราคิดว่า ตัว อะไรนะเป้าหมายสำคัญนะครับ ของเราเนี่ยถ้าถ้าที่จะสามารถวัดได้เลยเราเราคิดว่า มันมันเป็นเราก็ที่สอดคล้องกับหลักสูตรวิศวกรรมเครื่องกลเนี่ย เราคิดว่ามันจะเป็น ลักษณะยังไงครับคือเป้าหมายสำคัญของ ของ ของวิสัยทัศน์อันนี้ครับ
อืม เป้าหมายที่สำคัญของวิสัยทัศน์ของคณะใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ
อ๋อ ก็ก็ก็คงจะเป็นการนำเอาศาสตร์ความรู้ทางด้านวิศวกรรมเครื่องกลนะครับอาจารย์ครับไป ออกแบบนวัตกรรมหรือว่าไปเอาเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยไปช่วยเหลือชุมชนที่อาจจะมีปัญหาในรูปของตอนนี้เราทำก็คือในเรื่องของการบริการชุมชนครับอาจารย์ ก็ถ้าถ้าตรงไหน มีปัญหาอะไรเข้ามาปุ๊บถ้ามันถ้ามันมีความเป็นไปได้ที่จะใช้ศาสตร์ทางด้านวิศวกรรมเข้าไปช่วยได้เนี่ยเราก็ก็จะทำเป็นโครงการ แล้วก็ดำเนินการช่วยนะครับ เหมือนที่เราไปช่วยตาม ตามตามชุมชนแถวๆนี้เราเราเริ่มจากใกล้ๆเราก่อนครับอาจารย์เพราะว่าจะได้มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางน้อยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ส่วนใหญ่เราก็จะเป็นในทางด้านนี้ครับมุ่งในเรื่องของการบริการชุมชน ครับ
ค่ะตอนนี้รอบผู้บริหารนะคะก็เลยจะขอถามเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารต่างๆสักนิดหนึ่งนะคะเอาลำดับแรกเลยนะคะในเรื่องของการบริหารบุคลากรสายวิชาการนะคะ อยากทราบว่าทางสำนักเนี่ยนะคะได้มีการ การแบบว่ากำหนดไอ้ตัว competence ของตัว คณาจารย์นะคะไว้ว่ายังไงนะคะแล้ว นะคะ
ก็
ได้ได้มีการแบบตั้งนะคะสมรรถนะของคณาจารย์แล้วก็การประเมินอะไรพวกนี้อย่างไรไหมคะ
เออมีมีอยู่แล้วครับมันก็เป็นจริงๆมันมันเป็นกฎเกณฑ์มาตั้งแต่ทางมหาวิทยาลัยนะครับเขาก็จะกำหนด เค พี ไอ ในการวัด วัดความสำเร็จของการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยนะครับและ เค พี ไอ เหล่านั้นก็ถูกกระจายมาตามคณะนะครับแล้วก็กระจายต่อไปยังคณาจารย์นะครับซึ่งพอสิ้นปีมาปุ๊บเราก็จะมีการเอา เค พี ไอ ตรงนั้นมามาสร้างเป็นแบบประเมินนะครับแล้วก็ประเมินว่าอาจารย์ของเราเนี่ยได้ ดำเนินการ ตาม เค พี ไอ ที่กำหนดไว้เนี่ย ได้ตามที่ต้องการหรือไม่นะครับ แล้วก็รวมไปถึงพันธกิจตาม ตามคุณสมบัติของอาจารย์นะครับคือต้องมีวิจัย มีการพัฒนาตนเองมีการบำรุงทนุบำรุงศาสนาอะไรพวกนี้เราก็ก็มีทั้งหมดนะครับในแบบประเมินของเราครับ
ตอนนี้อ่าโอเคนะคะตอนนี้ก็คืออาจารย์เนี่ยมีการกำหนด competence แล้วก็มีการประเมินนะคะอ่าตอนนี้ก็เลยจะถามต่อไปว่าเออพออาจารย์ประเมินเสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์เอาผลการประเมินเนี่ยมาทำอะไรบ้างไหมคะ มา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 มีมีแบบเออมันมีการวางแผนเรื่องของอัตรากำลังหรือว่าการพัฒนาหรืออะไรพวกนี้ค่ะอันนี้อันนี้ก็คือเหมือนไกด์นำเลย
คือ ครับครับคืออัตรากำลังเราเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหานะครับเพราะว่าเพราะว่าส่วนใหญ่เราเนี่ยก็ก็มีมีมีอัตรากำลังค่อนข้างเกินอยู่แล้วนะครับแล้วก็อาจารย์ที่มีความอาวุโสก็ค่อนข้างน้อยครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการขาดอัตรากำลังนี้เราเราไม่ค่อยมีนะครับแต่ก็จะมีในส่วนของการพัฒนาอัตรากำลังที่เรามีอยู่เนี่ยให้มีเขาเรียกอะไรให้มีคุณภาพที่มากยิ่งขึ้นนะครับเช่นการศึกษาต่อหรือการขอตำแหน่งทางวิชาการครับอาจารย์
ค่ะแต่อันนี้เชื่อมโยงกับ competence ที่อาจารย์ประเมินไหมคะหรือว่าเออไม่ไม่ไม่ได้เชื่อม โยงก็คือดู
ก็เชื่อมอยู่ครับอาจารย์
เชื่อมโยงอยู่นะคะก็คืออาจารย์พอประเมินเสร็จอาจารย์ก็เอาสิ่งที่อาจารย์ได้จากการประเมินมาดูว่าใครควรที่จะต้องไปเรียนต่อหรือใครควรที่จะต้องพัฒนาอะไรตรงนี้
ใช่
ค่ะ
ใช่
โอเคค่ะ
ว่าการบริหารการอัตรากำลังโดยโดยในภาพรวมเนี่ยนะอาจารย์ใช้ใช้หลักการอะไรกันใช้ เอฟ ที อี เอส หรือว่าใช้เพราะว่ามันจะต้องมีทั้งปริมาณและคุณภาพนะครับ ในเชิงในในเชิงปริมาณเนี่ย อาจารย์ อาจารย์ใช้หลักอะไรในการบริหารนะคือคือ
ปริมาณนี้ก็ก็ดูตามข้อกำหนดของสกอนะครับอาจารย์ครับ ว่า
อ๋อ
ต้องมีอาจารย์ ปริมาณเท่าไหร่ อยู่ในหลักสูตรนะครับแล้วก็จัดให้ตรงตามที่ต้องการนะครับแล้วก็ดูในเรื่องของวิชาที่สอนครับอาจารย์ อาจจะต้องไม่ไม่แบบเป็นภาระอาจารย์มากจนเกินไปอะครับแล้วก็พยายามจัดให้ได้ พยายามรับอาจารย์เพิ่มให้มันได้ได้ได้คุณภาพในการสอนครับอาจารย์
โอเค เอออาจารย์คะตอนที่อาจารย์ใหม่เข้ามาเนี่ยมีกระบวนการที่ เกี่ยวข้องกับอาจารย์ใหม่อะไรบ้างคะ
อาจารย์ใหม่ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็คือถ้าเกิดว่ามีมีการรับอาจารย์เข้ามาเนี่ยนะคะมีการเทรนหรือว่ามีการแจ้งข้อมูลอะไรกับอาจารย์ใหม่บ้างไหมคะ
เขาก็จะมีครับมีมีการปฐมนิเทศอาจารย์ใหม่ ก็จะจัดโดยทางมหาวิทยาลัยครับ
มีการปฐมนิเทศอาจารย์ใหม่ข้อมูลที่ เขาใช้ในการปฐมนิเทศอาจารย์ใหม่เนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างคะ ต้องเอาเล่าตอนที่แบบเหมือนอาจารย์
คือผมก็ไม่
เป็นผู้บริหารเป็นผู้บริหารแบบเอออยากให้ให้อาจารย์ใหม่ทราบเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างอะไรนะคะ
อ๋อ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาระหน้าที่ของอาจารย์นะครับ ว่าเราต้องมีอะไรบ้าง มีกี่ด้าน นะ บางทีเขา เขาจบใหม่ๆเขาอาจจะไม่รู้ว่าต้องทำอะไรบ้าง บางคนคิดว่ามาสอนอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะครับ จริงๆมันมีมากกว่านั้นในเรื่องของการดูแลนักศึกษา
อืม
การพัฒนาตนเอง หรือการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม หรือการจัด การปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ของทางมหาวิทยาลัยอะไรต่างๆพวกนี้เราก็ ก็ ก็แจ้งอาจารย์ในวันปฐมนิเทศอาจารย์ใหม่ครับ
ก็คือถ้าเกิดว่าในเรื่องของ competence ที่ถามว่าเอออาจารย์มีการกำหนดไหมแล้วประเมินเนี่ยอาจารย์ก็คือสื่อสารกับเขาตอนที่ปฐมนิเทศ
ใช่ครับก็ต้องแจ้ง
นะคะ
ใช่
แล้วแล้วมีขั้นตอนอื่นอีกไหมคะที่มีการสื่อสาร อ่าเผื่อบางทีปฐมนิเทศนานแล้วแบบจำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมีการรีมาย หรือคอยเตือนอะไรบ้างไหมคะ
ก็ ของของคณะก็มีอะครับ ของคณะก็เป็นการพูดคุยผ่านทางการประชุมนะครับ ก็แจ้งกันในเบื้องในในนั้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นนักเรียน
นอกนอกนอกจากเรื่องนอกจากเรื่อง competence แล้วเนี่ยเรื่องของจริงๆแล้วเนี่ยพวกสวัสดิการอะไรพวกนี้ของ ของมหาวิทยาลัยนี่จะจะแจ้งให้เขาทราบตอนไหนคะ สิทธิหน้าที่สวัสดิการต่างๆอะไรพวกนี้มีการแจ้งให้อาจารย์ท่านทราบไหมทุกคนรู้ไหมคะว่า
ก็
เขาจะได้รับสิทธิประโยชน์อะไรจากการเป็นอาจารย์นะคะนอกจากมาทำงานแล้วนะก็ต้องน่าจะต้องได้สิทธิประโยชน์อะไรพวกนี้ด้วย
คือเรื่อง เรื่องตรงนี้ก็แจ้งโดยทางมหาวิทยาลัยนะครับ ในการปฐมนิเทศอาจารย์ใหม่นะครับ ทางทางทาง
แจ้งตอนไหนคะ
แจ้งตอนปฐมนิเทศอาจารย์ใหม่ครับอาจารย์
อาจารย์ทุกท่านทราบใช่ไหมคะ
ทราบครับอาจารย์ครับ
โอเคค่ะนะคะจะได้รู้ว่าเอ้ย เจ็บป่วยขึ้นมาจะทำยังไงอะไรพวกนี้หรือว่า
จริงๆแล้ว คือเขาก็ถามกันในในคณะด้วยครับอาจารย์เนื่องจากว่าคนเรามันไม่เยอะครับคนเราน้อย
ค่ะ
การสนิทการพูดคุยกันเนี่ยมันมีตลอดเวลาอยู่แล้ว ไอ้ตรงนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องของการสื่อสารครับอาจารย์
ก็ก็คือเป็นการแบบใช้ถามเอาใช่ไหมคะแต่ไม่มีการแบบสื่อสื่อสารที่เป็นระบบ หรือว่าแบบเอ๊ะฉันเป็นอะไรทีหนึ่งก็ถามทีหนึ่ง
อ๋อ เป็นระบบก็คือเป็นเป็นปฐมนิเทศได้ไหมครับอาจารย์
เป็นปฐมนิเทศใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้คือนอกรอบเวลาเขาไม่เข้าใจจริงๆอย่างนี้เขาสามารถถามกันได้
ถามกันได้โอเคค่ะ
ส่วนใหญ่ที่มาสอนก็คือแนะนำกันมานะครับเขาเขารู้จักกันอยู่แล้ว
อืมค่ะ โอเคนะคะก็คือก็มีการสื่อสารอยู่นะคะในเรื่องของ
มีครับอาจารย์ครับ
ต่างๆนะคะอ่าเมื่อกี้นี้นะคะที่อาจารย์พงษ์พันธ์ท่านนำเสนอนะคะในเรื่องของ ด้านงานวิจัยนะคะเห็นว่า ต้องให้อาจารย์แต่ละท่านเนี่ยมีงานวิจัย อย่างน้อยหนึ่งชิ้นต่อปีนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นเกณฑ์ตามเนี้ยนะคะ ก็เลยอยากจะสอบถามว่าไอ้หนึ่งชิ้นต่อปีของที่นำเสนอเนี่ยคือหมายความว่ายังไงก็คือเป็นหนึ่งคนหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่า อาจจะไม่ได้เป็นหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นการมีส่วนร่วมค่ะ
จริงๆเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอาจารย์
ก็คือถ้าเกิดว่ามี
คือทำ
คณาจารย์
ครับถ้าทำสองคนก็คนละห้าสิบอะครับคิดแบบนี้ครับเป็นสัดส่วน
ค่ะถ้าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็คือก็คือก็คือถ้าคิดตามสปอก็คือถ้าคิดว่าเป็นสัดส่วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอาจารย์สิบคนก็คือจะต้องมี paper อย่างน้อยสิบ paper ใช่ไหมคะ
ควรจะครับ
ควรจะใช่ไหมคะแล้วนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดนี้จะเกิดอะไรขึ้นคะ
ก็อาจจะมีผลในเรื่องของการพิจารณาเงินเดือนนะครับอาจารย์ครับ
เรื่องของการโปรโมทใช่ไหมคะอ่าทีนี้เนี่ยการที่ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้นี้อาจารย์พูดว่ามันอาจจะก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเป็นเกณฑ์ที่ แจ้งอย่าง ชัดเจนบอกกับทุกคนเลยไหมว่าถ้าเกิดว่าอาจารย์ไม่ได้แบบนี้แล้วเนี่ยอาจารย์จะไม่ได้ขึ้นเงินเดือน
แจ้งครับอาจารย์ครับ
เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะ
ทราบด้วยกันหมด
ทราบด้วยกันหมดเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะพยายามที่จะต้องทำ
ใช่ครับอาจารย์
ไอ้ตรงส่วนนี้ใช่ไหมคะ นะคะทีนี้เนี่ยที่ที่ถามเนี่ยเพราะว่ามันจะสะท้อนกับจำนวนผลงานตีพิมพ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะของหลักสูตรนะคะเพราะว่าเห็นมีอาจารย์อยู่หลายท่านแต่ว่าเหมือนมีผลงานอยู่ สามชิ้นก็เลยไม่แน่ใจว่าอ่าขอให้มีชื่อ ว่าเข้าไปร่วมหรือว่ามันต้อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะคะก็เลยเลยถามให้ให้เคลียร์อีกทีหนึ่งนะคะว่าจริงๆแล้วคือนโยบายเป็นอย่างไรกันแน่นะคะ
ครับ
เมื่อสักครู่นี้ที่ถามเรื่อง competence ไปแล้วนะคะว่าทางทางทางหลักสูตรเนี่ยมีการกำหนดนะคะสมรรถนะอาจารย์แล้วก็มีการ สื่อสารนะคะทางให้กับคณาจารย์ทราบเนี่ยผ่านการปฐมนิเทศนะคะแล้วก็มีการประเมินนะคะทีนี้เนี่ยพอประเมินเสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์ก็เริ่มเอาข้อมูลพวกนี้มา การเอาข้อมูลพวกนี้มาเนี่ยค่ะในเรื่องของการพัฒนาอาจารย์นะคะ นอกเสียจากที่แบบว่าทางทางทางหลักสูตรหรือทางมหาวิทยาลัยต้องการแล้วเนี่ยคือได้มีการสอบถามถึงความต้องการของผู้ที่จะไปพัฒนาตัวเองไหมคะ
หมายถึงอาจารย์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็คืออย่างเช่นถ้าอาจารย์เขาอยากจะไปเพิ่มพูนความรู้หรืออบรมอะไรพวกนี้นะคะอ่ามันอยู่ในตามนโยบายไหมอ่าหรือว่าอาจารย์แบบว่าเอ้ยอยากจะไปอบรมอ่าเรื่อง
อ๋อ
ที่ ที่อาจารย์เขาอยากได้แต่ว่าหลักสูตรไม่อยากได้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อได้ครับอาจารย์ครับเขาเขาสามารถอบรมได้หมดแต่แต่ต้องเป็นในส่วนของการพัฒนาวิชาชีพนะครับ
จะสิ
บางทีอาจจะเป็นเรื่องใหม่ ที่ที่หลักสูตรไม่ได้วางแผนเอาไว้นะครับแต่ทางทางคณะก็ส่งเสริมให้สามารถไปพัฒนาตนเองในการอบรมนั้นได้ครับอาจารย์ครับ
อืมแล้วแล้วแล้วมีการสนับสนุนยังไงคะ
ก็ให้ให้เป็น ค่าใช้จ่ายครับในการเข้าอบรม สามารถขอค่าใช้จ่ายได้ครับอาจารย์
ค่ะแล้วมีกำหนดไหมคะอย่างอย่างเช่นอย่างอย่างของมทสเนี่ยคือได้แค่สองหมื่นต่อปีอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ ผมไม่ไม่แน่ใจว่ามีกำหนดหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันเป็นเป็นของทาง มหาวิทยาลัยด้วยครับ ต้องต้องขอเป็นขั้นเป็นตอนไปครับ
ก็คือใครขอจะไปเมื่อไหร่ก็ได้ใช่ไหมคะไม่มีงบจำกัดไว้
ที่ที่ที่ผ่านมาคือคือได้หมดนะครับอาจารย์ไม่ค่อยจำกัด
อืม โอ้ก็ดีนะคะอย่างเงี้ยเปิดกว้างมากเพราะงั้นถ้าเกิดใครอยากที่จะพัฒนาอย่างหลักสูตรแบบต้องการอาจารย์ที่ ได้ความรู้ใหม่ๆอะไรพวกนี้มาก็น่าจะทำแผนในการพัฒนาอาจารย์ได้ได้ดีเลยนะคะ น่าชื่น
ปีที่แล้วไฟฟ้าก็ไปอบรมยานยนต์ไฟฟ้าเยอะมากครับอาจารย์ใช้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะ
นะคะก็คืออันนี้อาจจะต้องมีแผนหรือเปล่าคะไม่งั้นแล้วเดี๋ยวงบประมาณถ้าเกิดว่าคนอยากจะไป อบรมพร้อมๆกันนี่แล้วมหาวิทยาลัยจะ support ไหวอะค่ะ
อ๋ออันอันนี้มีอยู่แล้วครับอาจารย์ครับมีมีก้อนงบประมาณอยู่ครับ แต่คือส่วนใหญ่มันไม่ค่อยเกินนะครับเราก็เลยไม่ไม่ไม่ได้
อ๋อ
อะไรตรงนี้
อุตส่าห์ดีใจว่ามีอยู่แล้วนะครับคือมีได้เต็มที่
ไม่มันมีมีกรอบด้วยครับอาจารย์ผมไม่มั่นใจตัวเลขเท่าไหร่
อ๋อค่ะ
คือถ้ามันจำเป็นจริงๆก็มหาลัยก็สนับสนุนครับอาจารย์ครับอย่างเช่นยานยนต์ไฟฟ้าเนี่ยเนื่องจากว่าเราจะเปิด หลักสูตรใหม่นะครับเขาก็เลยสนับสนุนอาจจะเกินงบประมาณไปบ้างก็ก็สามารถสนับสนุนได้
ก็คือมันน่าจะต้องมีกระบวนการใช่ไหมคะที่จะดูว่าอันไหนจำเป็นหรือไม่จำเป็น
ใช่ ใช่ครับ
นี่ค่ะ โอเคนะคะ อืม ตามปกติเนี่ยค่ะนะพอดีถามถามต้องถามผู้บริหารใช่ไหมคะอันนี้อ่าเวลาที่แบบว่าพนักงานเนี่ยค่ะเขาคณาจารย์เนอะอย่างเมื่อกี้นี้เห็นได้รางวัล ของการไปประกวดนะคะหุ่นยนต์อัตโนมัตินะคะได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับชาติเลยใช่ไหมคะ ไม่ธรรมดานะคะเนี่ยถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะอ่าอย่างเงี้ยนะคะพอเขากลับมาเนี่ยนะคะทางทางมหาวิทยาลัยหรือทางผู้ผู้บริหารเนี่ยมีนโยบายในเรื่องของอ่าการชื่นชมยินดียังไงบ้างคะ
อ๋อมีครับเราก็มอบเป็นเป็น อ่าโล่รางวัลเอ้ยเขาเรียกอะไรใบประกาศให้อะครับ ก็เมื่อกี้ก็เพิ่งมอบไปในตอน เอ่อ ตอนวันไหว้ครูอะครับก็มอบรางวัลให้กับอาจารย์ที่นำนักศึกษาไปได้รางวัลรวมถึงมอบรางวัลให้นักศึกษาด้วยครับ แล้วก็มีการโปรโมทผ่านทาง
อืม
Facebook แล้วก็เว็บไซต์ของทางมหาวิทยาลัยนะครับเพื่อชื่นชมยินดี
อืมโอเคค่ะ อันนี้ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะเนี่ยเพราะว่าแบบแข่งไปนี่ได้รางวัลรองชนะเลิศระดับประเทศนี่ถือว่าเก่งมากนะคะมีผลงานโดดเด่นนะคะ เอออาจารย์คะแล้วในเรื่องของนโยบายการรับนักศึกษาเห็นว่าตอนนี้เปิดรับทั้งสามภาคการศึกษาแล้วเหรอคะ ที่เขียนไว้ในซา
ครับอาจารย์เนื่องจากว่าเรารับมาไม่ไม่ได้มันไม่เกินตามที่กำหนดไว้ครับอย่างเช่นเรากำหนดไว้หกสิบปุ๊บเนี่ย มาเทอมแรกอาจจะมาแค่สิบ ยี่สิบอะไรเงี้ยเราก็เลยสามารถ รับได้นะครับโดยเราจัดแผนการศึกษารองรับเด็กที่มาในแต่ละภาคการศึกษาได้ครับอาจารย์
อืมค่ะทีนี้เนี่ย การการรับนะคะพอพอพอดูแล้วเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนจะเริ่มมีนักศึกษาน้อยลง เรามีนโยบายอะไรที่จะ ทำให้จำนวนนักศึกษาเพิ่มขึ้นไหมคะคือมีการเอาข้อมูลมาพูดคุยกันไหมคะ
มีครับอาจารย์เราก็ปรึกษากันในส่วนของกรรมการบริหารนะครับของคณะนะครับก็ไปในเราก็มองในเรื่องของการไปเก็บข้อมูลจากทางผู้ใช้บัณฑิตของเรานะครับ ว่าเขาต้องการอะไรเราจะได้บัณฑิตผลิตบัณฑิตให้ตรงถ้าเราผลิตตรงปุ๊บเด็กเรามีงานทำเราก็ นักนักเรียนอะไรต่างๆก็จะเห็นว่าเออเรียนที่นี่จบไปแล้วมันมีงานทำก็น่าจะมีจำนวนการรับที่เพิ่มมากขึ้นได้ก็คือเราพยายามปรับปรุงหลักสูตรของเรานะครับอาจารย์ให้มันทันสมัย
อืมนะคะก็คือเอา stakeholder เนอะนี่เป็นตัวตั้งออกมาแล้วเราก็จะผลิตเด็กให้ได้ตามนั้น
ครับ ใช่
แต่จริงๆแล้วเนี่ยอะไรกันแน่เนอะที่มันทำให้ตัว แม่เหล็กเนอะเนอะ <laughs> เป็นแม่เหล็กที่จะแบบว่าดึงนักศึกษา หรือว่าดึงนักเรียนให้ให้มาเรียนกับเรา ได้ได้มีการพูดคุยกันไหมคะว่าจะต้องทำยังไง
ก็ในส่วนนี้ก็ก็พูดคุยอยู่ครับอาจารย์เราก็อาจจะ ผมว่าไอ้ตัวที่จะดึงจริงๆก็คือชื่อเสียงของมหาวิทยาลัยนะครับ ก็เราก็เราอยู่ในขอนแก่นแล้วก็มีมหาวิทยาลัยที่ ค่อนข้างเยอะนะครับทั้ง
ค่ะ
มหาวิทยาลัยขอนแก่น ราชมงคลอะไรต่างๆนะครับคือเราอาจจะเป็นตัวเลือกในลำดับ ที่ที่รองๆลงมานะครับที่เด็กจะไป เราก็เลยได้ได้จำนวนนักศึกษาที่ค่อนข้างน้อยนะครับ เด็กเด็กที่มากับเราบางทีก็อาจจะมาจาก เขาเรียนไม่ไหวในในในมหาวิทยาลัยขอนแก่นอย่างเงี้ย คือเขาไม่ผ่านไม่จบก็ก็มามา โอนมาเรียนต่อที่นี่ก็ก็มีบางส่วนครับอาจารย์
อืมแล้วคราวนี้ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า มันเป็นอย่างนี้เนี่ยอาจารย์อาจจะต้อง ลองดูกลุ่มเป้าหมายใหม่ไหมคะแบบกลุ่มเป้าหมายอาจจะเป็น กลุ่มเป้าหมายของคนที่อยากจะเพิ่มวุฒิการศึกษาหรืออะไรพวกนี้
ครับครับตอนตอนนี้ก็ก็ที่มาหลักๆเลยก็คือกลุ่มนี้แหละครับอาจารย์
อืม
กลุ่มคนทำงานครับอาจารย์ สังเกตว่าเราเปิดภาคเสาร์อาทิตย์เนี่ย คนมาเรียนเยอะมากนะครับโดยเฉพาะโยธาในล้น โยธานี่เต็มนะฮะเต็มตั้งแต่เทอมแรกไปแล้วนะครับเทอมสองเทอมสามก็ไม่ได้รับนะฮะ
อืม
เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นเป็นเป็นคนทำงานนะเพราะว่า ทางแผนการเรียนของเราเนี่ยเอื้อต่อคนทำงานนะเราเปิดเสาร์อาทิตย์ ทำให้เขามีเวลามาเรียนกับเราได้นะครับ ก็ในในทุกๆหลักสูตรเราก็พยายามทำแบบนี้ครับอาจารย์
อืม
พยายามเปิด เสาร์อาทิตย์เพื่อที่จะรองรับ คนที่เขามีงานทำอยู่แล้วมาปรับคุณวุฒิมาเพิ่มความรู้ความสามารถครับ
เห็นอาจารย์ปรับปรุงหลักสูตรใหม่อยู่ใช่ไหมคะ ท่านอาจารย์ ปรับปรุงหลักสูตรใหม่นะคะอยากทราบกระบวนการ การ ปรับปรุงหลักสูตรของอาจารย์นิดนึงอะค่ะอาจารย์ช่วยเล่ากระบวนการในการปรับปรุงหลักสูตร ที่อาจารย์ปรับปรุงใหม่นะเพราะว่าหลักสูตรตัวที่ที่เราประเมินตอนนี้มันเป็นหลักสูตร หกหนึ่งรู้สึกว่าอาจจะไม่ได้ทำ ในลักษณะของ โอ บี อี อย่างแท้จริงนะคะแต่ว่าเห็นอาจารย์มีกระบวนการที่จะปรับปรุงและอาจารย์ลองเล่ากระบวนการที่ปรับปรุงหลักสูตรให้ฟังนิดหนึ่งค่ะ
หมายถึงหลักสูตรใหม่ใช่ไหมครับอาจารย์ไม่ใช่ของคุณใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อถ้าไม่ใช่เครื่องกลเนี่ยหลักสูตรใหม่ก็คือมันคือ
หลักสูตรเครื่องกลเนี่ยแหละค่ะที่เป็นที่เพราะว่ามีมีมีปรับปรุงหนึ่งทับหกหกใช่ไหมคะก็คือตอนนี้ใช้หลักสูตรใหม่แล้ว
โอเคครับงั้นก็เชิญอาจารย์พงษ์พัฒน์
ค่ะ
ครับ ครับก็ กระบวนการนะครับในการปรับปรุงหลักสูตรก็คือ หลักสูตรของเรามันครบรอบการปรับปรุงนะครับก็หลักสูตรเดิมเป็น สองห้าหกหนึ่งถึงสองห้าหกห้านะครับซึ่งซึ่งซึ่งครบรอบแล้วก็หลักสูตรที่เราใช้ในการปรับปรุงตอนนี้ก็เป็นสองห้าหกหกถึงเจ็ดสิบซึ่ง ใน หลักสูตรที่เรา กระบวนการนะครับก็ในเริ่มต้นนะครับเราก็ ต้องมีการ เขาเรียกว่าสอบถามผู้มีส่วนได้ส่วนเสียนะครับ ก็ทั้งบัณฑิต ศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันอาจารย์ผู้บริหารหรือว่าอยู่ตามโรงงาน ที่ที่เราอีก สามสี่ ปีข้างหน้าที่เราจะผลิตบัณฑิตให้ ตรงตามวัตถุประสงค์นะครับเราก็มีการเก็บข้อมูลจาก Understack พวก ในการเก็บข้อมูลมาพอเราเก็บข้อมูลมาปุ๊บเราก็มาประชุมกันใน คณะกรรมการบริหารนะครับเพื่อที่เราจะ จัดพวกโปรแกรม Learning Outcome หรือ พี แอล โอ ครับเพื่อจะได้ตัว พี แอล โอ มาจน กันออกมาได้เป็น พี แอล โอ อยู่ สิบหก ตัวนะครับ แล้วก็พอได้ พี แอล โอ มาเสร็จปุ๊บนะครับเราก็มีการ ประชุมในคณะผู้บริหารหรืออาจารย์ผู้สอนแต่ละรายวิชานะครับว่า ในแต่ละรายวิชาในปีการศึกษาเนี่ย คือเราจะมีการเรียนการสอนแบบไหนเพื่อที่ให้ตอบ สนองหรือว่าให้มันบรรลุวัตถุประสงค์ตาม พี แอล โอ ของเรานะครับอันนี้ก็คือเป็นกระบวนการซึ่ง ได้ออกมาเป็นตามหลักสูตรแต่ว่าในการรอบการประเมินนี้ก็เหมือนกับคาบเกี่ยวครับอาจารย์คือเราไม่ได้ ต้องใช้ ที คิว เอฟ เอาอะไรอย่างเงี้ยครับอาจารย์ก็จะเป็นกระบวนการ ประมาณนี้ครับ อาจารย์ครับ
ค่ะ ก็เข้าใจค่ะเพราะว่าเห็นเล่มอันนี้ก็คือเป็นเล่มหกหนึ่งแล้วก็ตัว พี แอล โอ ยังใช้เป็นของ ที คิว เอฟ อยู่นะคะ โอเคค่ะ รอบรอบนี้เราได้ถึงสิบโมงอาจารย์มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
เอ๊ะอยากเรียนถามคณบดีว่าเอ่ออาจารย์ของเรานี่มีแบบเฉพาะ full time หรือมี part time ด้วยครับการจ้างครับ หรือแบบเต็มเวลาหรือแบบมีนอกเวลาไหมครับหรือทั้งหมดนี้เป็นเต็มเวลาทั้งหมดนะฮะ
อาจารย์ลืมเปิดไมค์ค่ะ
โอเคครับ ก็เป็น full time ทั้งหมดครับอาจารย์ ยกเว้นอาจารย์อาวุโสที่ที่อาจจะมาแบบพิเศษนะครับ มาได้สามวันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เราจะมีบางบางบางท่านที่เป็นอาจารย์อาวุโส
ใช่ครับอาจารย์
โอเค อ๋อแล้วเรียนถามเรื่องการจัดสรรพวกทรัพยากรหน่อยนะเรามีแนวทางยังไงครับในการจัดสรรพวกเอ่อเครื่องไม้เครื่องมือ ที่จะมาช่วยลงทุนอะไรเงี้ย เรา เราเรามีแนวทางยังไงคือผมเป็นเอกชนอะผมก็อาจจะไม่เข้าใจระบบว่า เอ่อด้วยรูปแบบของเราอะไรเงี้ย ถ้าเป็นถ้าเป็นราชการเราก็ต้องไปขอสำนักงบอะไรเงี้ยใช่ไหมบางอัน ด้วยระบบเอกชนผม
ครับครับเอกชนเอกเอกชนเราก็ ต้องต้องต้องเป็นแผนนะครับอาจารย์ในแต่ละปีเราก็จะมาวางแผนว่าเราจะปรับปรุง ห้อง ปฏิบัติการห้องไหนนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ สภาพของห้องอันดับแรกนะครับ แล้วก็เราก็มองในเรื่องในในเรื่องของข้อร้องเรียนนะครับ ถ้าห้องไหนมีข้อร้องเรียนมาว่าเอ๊ะอาจารย์ครับ อันนี้มัน มันไม่ดีแล้วอุปกรณ์มันชำรุดเยอะแล้วเนี่ยต้องปรับต้องมีการปรับปรุง อันนี้เราก็เก็บเป็นข้อมูลแล้วก็มาเขียนเป็นแผนนะครับ แล้วก็ทำเป็นโครงการปรับปรุง แล้วก็เสนอต่อทางมหาวิทยาลัยเพื่อที่จะอนุมัติงบประมาณนะครับ รวมไปถึงเราจะต้องดูในส่วนของการรับรองจากสภาวิศวกรนะครับ คือเครื่องมือเครื่องไม้เราเนี่ยจะต้องเป็นไปตามข้อกำหนด หรือไปตามเกณฑ์ของสภาวิศวกรนะครับ เพื่อรองรับการตรวจให้ผ่านครับอาจารย์
เราเรามีคณะอะไรมีคู่ความร่วมมือที่เป็นเอกชนอะไรในการจัด เรียนการเรียนการสอนในบางอะไรบ้างนะในบางรายวิชาหรือบาง บาง topic บางอะไรเรามีคู่ความร่วมมือบ้างไหมครับ
ก็ก็มีในส่วนของการ เอ็ม โอ ยู นะครับ อย่างเช่นเช่นทางเครื่องกลที่เขา เอ็ม โอ ยู กับทางสถาบันไอ้กรมพัฒนาฝีมือแรงงานของขอนแก่นนะครับ ก็อาจจะมีการ ใช้สถานที่นะครับ คืออันนี้อันนี้อาจจะเป็นแผนในในในเทอมที่จะถึงนะครับ อาจารย์ ว่าจะเอานักศึกษาเข้าไป อบรมการใช้เครื่องมือของของทาง ทางกรมพัฒนาฝีมือแรงงานนะครับ ก็จะได้ มีความรู้ที่หลากหลายนะครับ เพราะว่าเครื่องมือของแต่ละบริษัทแต่ละยี่ห้อก็จะมีการใช้งานที่แตกต่างกันนะครับ เราก็เลยเอานักศึกษาเราเนี่ย ไปเข้าร่วมอบรมกับทางที่อื่นบ้างนะครับ เป็นการเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกันนะครับอาจารย์
โอเคเราก็น่าจะรบกวนท่านคณบดีประมาณนี้แหละครับขอบคุณมากนะครับท่านคณบดีครับสวัสดีครับ
ครับ ขอฟังต่อได้ไหมครับอาจารย์ครับ
ได้ได้ครับ
ได้ค่ะไม่มีปัญหาค่ะ
คือคือฟังต่อได้นะเพราะ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ